ไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะมีวันที่ขาหนีบดำคือตอนนี้มันแบบ ไม่อยากจะพูดเลยอะ่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่มั่นใจมากๆเลย ถึงแม้จะไม่มีใครเห็นเข้าใจป่ะ มันอยู่ข้างใน แต่ฉันก็แบบไม่มั่นใจเธอ นี่ฉันก็เลยไปได้ตัวนี้มาจ้ะ อันนี้ฉันไม่ได้ก้นดำนะเธอ ฉันก้นขาวมาก แต่ว่าตัวนี้มันสามารถทาขาหนีบดำ รักแร้ดำ คอดำ แล้วก็ก้นดำ มันคือตัวที่ช่วยเพิ่มความเนียน speed ตาตุ่มดำด้านหัวเข่าข้อศอกนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เขาบอกพัฒนามาจากเซรั่มดูแลผิวหน้าซึมลึกระดับรูขุมขนไปเลยจ้า ก็คือมีกลูตาไทโอน ไนอาซินาไมด์ อาร์บูติน และวิต B5 นะคะ นี่คือเนื้อครีมนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันขอทาขาหนีบแป๊บนึงนะ แต่ฉันไม่สามารถให้พวกเธอเห็นได้นะเข้าใจไหม คือมันมีความหอมๆนะทุกคน ทาแล้วให้ความชุ่มชื้นพอดีเลย สงสัยมันขาหนีบดำเป็นเพราะกกนมันถูอะเพราะเราน้ำหนักตัวมากแล้วมันก็เริ่มจะเบียดเบียดนะ อย่าปล่อยไว้นะ ต่อให้ใครไม่เห็นแต่เราเห็นนะคะ แต่ไปจ้ะ